เออมาร์ติน พี่ไทย ไอ ตู้บ้านมีสองเม็ดใช่ไหมพี่
เฮ้ยเฮ้ยแลมโบแลมโบแลมโบเดี๋ยวแซงแลมโบ
อีดูอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันพี่ <laughs> พี่ตีอย่าปั่นพี่ตี โอเคครับพี่เดี๋ยวไปดูครับ
ไอ้เชี่ยมันลอยไปไหนวะนะ
ผมเห็นอะไรเมื่อกี้ลุง เอ้ยลุงมีคนทักมาผมโทรหาแบบ
เออ
ฮัลโหลครับ มีกี่ฮะฮะ เสียงแก่มาเชีย
ใครวะ
<laughs> วิวิกี่ใบครับลุงบุญส่ง
ไอ้หงอกนี่มันมีด้วยเหรอ
อีรูเนี่ยเอาไว้ตีแค่ขวานใช่ปะปืนมันไม่ต้องใช้ตีใช่ปะ
เอา โอเคครับลุงบุญส่งเขาทักมาปั่นครับลุงกระทืบนครบาลเลยนะครับ
เออไอ้เหี้ยเอ้ย
ตีขออีกทีหนึ่ง
ลุงเอามาขายไหมมีไหม
อีรูอะมันใช้ตีแค่ขวานใช่ไหมปืนมันไม่ต้อง
ตีปืนด้วยพี่
ใช้ตีปืนครับ
ใช้ตีใช่ไหม
โอเคครับโอเคครับ
ใช้ตีปืนครับ
ฮะปืนบวกอะละ
ไอ
อีรูต้องใช้ด้วยเห
ไอของ
มันได้ไอแร่นั้น
รอ
ใช้อีลูตีครับ
สิบห้าเม็ดอะ
มีได้ก้อนเดียวเองไอ้เหี้ย
ใช่ครับใช่
แต่มันยังไม่ได้โชว์อะ
หวยเหอะแล้วจะ
ใช่ครับใช่
มันได้ก้อนเดียวเองชิโร่
ไอ้เหี้ย
ใช่เหรอลุง
เออมันได้ก้อนเดียวเอง
โอเคครับ
ใครขโมยของเราไปอีกก้อนหนึ่งอ่ะ
ผมโทรหาคนเก็บไอ้ดอกแป๊บนึงไอ้ลุงบุญส่งเขาบอกว่าเดี๋ยวเปิดได้เดี๋ยวเอามาขายครับลุง
เดี๋ยวว่ามันเปิดไม่ได้หรอก
เขาน่าจะเปิดอยู่ โทรหาไอ้นี่
อะไรอะ
พี่เปิร์ด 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 แลกอีลูอยู่ที่พี่ว่าพี่เก็บตู้บ้านยัง อ่ะแสดงว่ามีเม็ดเดียวเหรอ อ้าวเหรอโอเคครับพี่
ทีเดียวก็สยองได้ชิโร่
โอเคทีเดียวครับลุง
กระชับปิดวันไหน
ผมดูให้ครับ ปิดวันที่ยี่สิบสามครับพรุ่งนี้ครับ
เอาของมาดิ ไอชิโร่ไปเอาของมาของกูไม่มีในตู้ละแลส่งแลเสียมาแค่ชุดเดียวมานะชุดเดียว ทีเดียวสยองขวัญแค่นั้นอะ กูยังแหลกเลยอ่ะ
เออลองผมดูว่ามันใช้อะไรมั่ง ตรงขึ้นแลบบวกสามใช่ไหมหรือบวกสี่
บวกสี่
เอ่อสองสองสองสามโอเคครับ ลุงมีไวเบไหมแสดงว่าไวเบน่าต้องรับ อันหนึ่ง
เบเบมี
จะรับอยู่ใช่ไหมเนี่ยกันแตกกับโอลีน่ะ
มียินมีพิเศษไหมเอ้ยเอ้ยปรับปรับกระซิบปรับกระซิบ
เฮ้ยเนี่ย เออพี่
เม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 
ปรับกระซิบ
ไม่อยากเปิดแล้วเด็กกลัวงอม
ขาดแล้วครับ กันแตก
ขาดกันแตกกันเหล็กห้าร้อย
โอเคครับ
เงินแดงสองพันห้าชิโร่ ไอ้เชี่ยกูมีความรู้สึกที่กูต้องมาตีทีเดียววันละทีวันละทีเนี่ย เฮีย กูต้องมาตีวันละทีเหรอ ครับ โอ้โหเสียงที่คุ้นเคย เฮียเอ้ย
ติดเหรอครับลุง
ติดไกติดไกเฮียอะไรไอ้สัตว์ปะมาดีกว่า คุย
เออครับผมข่าวตอนนี้ครับ
ทำไมกูเห็นรถวาร์ปะกูน่าจะแหลกจัดๆเลยอะ คอมน่าจะมีปัญหาทางเทคนิคแล้วเนี่ย
ลุงครับเดี๋ยวลุงไปก่อนครับผมขอรีบเทสแล้วเดี๋ยวผมไปเอาของแป๊บนึงครับลุง
เออ
เข้ามาใหม่ครับ
เฮ้ยผมรู้สึกว่าน้ำคอมผมมันพุ่งแปลกๆว่ะนึงนะ มันพุ่งแรงแปลกๆว่ะมันพุ่งเป็นฟองเลยอะ เหมือนน้ำไหลแบบปุ๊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 บเลยอะมันแตกปะวันเนี้ยไอ้เหี้ย
สวัสดีครับลุงสวัสดี
แค่ด่านไอออนเดออนบูทคอมอ่ะเป็นไงบ้างวะคอมมึงจะน็อกยัง
อะไรนะพี่
คอมมึงจะน็อกยังบูทคอม
เคไปแล้วตัวหนึ่ง
สำนักใครอันนี้สำนักใคร
สำนักเวท
โอเค
ลุงบวกอะไร
ก็ช่วงที่แข่งนะพี่
บวกสาม
สีดำแต่มันเป็นสีดำ
บูจนแบบ
ใช่
เคมอ่ะ
ไม่สีให้เลยเหรอ
มึงเรียกมันมาดิมึงเรียกมันมาดิ
ไม่มีสกรีนอะเนาะ
เออเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนมั้ง
ใช่ผมว่ามันก็คงเปลี่ยนแหละ
แล้วมึงทำที่อะไรเนี่ย
ทำไอ ของฟรีอยู่ครับลุง
เดี๋ยวนี้เป็นสายฟรีตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
ใช่ครับไม่มันได้ตีของฟรีนะลุงไม่อะลุงไม่ทำอ่ะ
ช่วงนี้เมียไม่ให้ใช้เงินหน่อยสัตว์ ฮะไอ้เหี้ยมึงตอบกูดิ เมียมึงไม่ให้ใช้เงินหน่อยเชอรีฟไอ้เหี้ยน่าสงสารว่ะไอ้สัตว์ แล้วปืนตีย่างของมึงเยอะ
ยังยังครับลุงผมรอรอ
ไอ้เหี้ยระดับเสียเชอรีฟไอ้เหี้ยจบแล้วไอ้เหี้ย เอาไหมเดี๋ยวกู donate ให้พันหนึ่งเอาไหมเดี๋ยวกู donate ให้
เอาครับ
โดนระงับบัตรสมได้ไอ้สัตว์ เฮ้ยมึงดาวเวียนให้กูยากูจะ boost คอมเอ้ยเชอรีฟมึง boost คอมยังไงอ่ะ
เอ่อผมไม่ได้ทำอะไรเลยลุงผมแบบเดิมๆเลยอ่ะไอ้แฟงมันทำผมก็ตั้งตามพวกไอ้แฟงไอ้เวทอะไรครับ
ไอ้แฟงมันทำเป็นเหรอ
ใช่ใช่ครับผมก็เหมือนพวกเวทพวกแฟงอะไร
ไม่เป็นไร
ไอ้แฟงมันตั้งตามเวทแล้วผมก็ตั้งตามไอ้แฟงที
โอเคโอเคโอเค